นี่ครับโรงแรมที่เราพักนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นฟูจิซังนะ โตโยโกะอินนะเขาชื่อ รู้สึกก็จะเป็นโรงแรมที่ น่าจะใหญ่นะในย่านนี้นะมี2 ตึกนะ มีผู้เข้าพักเยอะเหมือนกัน เนี่ยเขาทำเป็นรูป จำลองฟูจินะเห็นไหม หิมะเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินขึ้นไปนะ นี่ฮะ นี่มีร้านอาหารไทยนะ บอกกินข้าวกันนะ โอ้ร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นนะ กินข้าวกันเลย ตอนนี้ยามเย็นนักท่องเที่ยวก็ออกมาเดินแล้วนะก่อนที่จะขึ้นเขาฟูจิกันก็ออกมาเทสทดสอบร่างกายก่อน โอ้นี่เขาปลูกพริกกันเนี่ยนี่พริกเบลอเลย โอ้นี่พริกนะพริกใหญ่นะมีมะเขือเทศด้วยเนี่ยมะเขือเทศสุก โอ้นี่เขาปลูกข้างถนนโอ้นี่ พริกใหญ่เลยนะนี่ เดี๋ยวดู โอ้สีแดง สีเหลืองด้วยโอ้ใหญ่นะพริกใหญ่มากเลย โอ้นี่เขาปลูกไซดัดหน้าบ้านนะสวยนะเนี่ยอยู่ข้างทางนะสวยๆเลย เนี่ยจะเป็นสี่แยกไฟแดง ตอนนี้อากาศดีมากนะอากาศประมาณสัก25 องศานะสบายๆแดดร่มลมตกแล้วอากาศเริ่มดีแล้ว เนี่ยผู้คนก็ออกมาเดินกัน เนี่ยร้านอาหารมันก็จะมี เยอะแยะเลยนะ แต่รถที่นี่สังเกตนะมันจะเป็นรถไซส์เล็กนะเป็นรถกล่องๆแบบเหมือนกล่องนะเนี่ยเป็นรถเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเยอะ เยอะอย่างเนี่ยเป็นกล่องๆเยอะวิ่ง รถไซส์เล็กๆที่นี่เขานิยมรถเล็กๆนะ โอ้นี่ร้านอาหารสีสวยนะ
แต่ที่นี่ดีนะมีที่จอดจักรยาน
เรียนจอดจักรยานด้วย นี่
มันก็มาเป็น
โอ้นี่เขามีขายฟืนด้วยนะเนี่ย น่าจะจุด แก้หนาวอะไม่รู้ นี่ มัด500 เยนนะเนี่ยมัดเนี่ย500 เยน โอ้นี่ โอเคนะ ทางเท้ามันกว้างมากเลยฮะ ดูแล้วน่าจะ5 เมตรได้นะ เท่ากับเลนรถเลนหนึ่งเลยฮะกว้างมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้เรากำลังเดินหาร้านอยู่นะร้าน ว่าจะ ร้านอาหาร ว่าจะกินที่ไหนดีเนาะ
มีนั่นด้วย
มาดู
ไอ้ต้มๆแล้วก็มีซาชิมิ
ซาซิมิ
โอ้นี่มันเป็นปิ้งย่างนะครับนี่ปิ้งย่าง
นี่แฟนหนุ่ม
นี่ตลาดอยู่นู่นโอ้ลึกนะอยู่นู่นนะ
เอาไหม
สวยโอ้นี่ก้อนหินอะไรเนี่ยสวยมากเลย โอ้มันวับไปเนี่ยสวยเนี่ยก้อนหินก้อนนี้สวยมากเลย ไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย เอาก้อนหินมาวางหน้าร้าน นะครับฟูจิซังฮะเราเห็นยอดโผล่มาแล้วครับนู่นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปพิชิตนะฟูจิซังนะ อยู่ตรงนี้ฮะ ไกลลิบๆรถอะไรน่ารักนะเขาขายหรือว่าให้เช่าก็ไม่รู้นะเขาติดราคาอยู่ เห็นไหมเนี่ย น่ารักขนาดนั้นรถไซส์มินิมินิ สวยงามมากเลย โอ้นี่ทรงที่ ชอบมากเลยนะเนี่ยอยากได้เลยเห็น นี่นะครับ ลอนสันนะข้างหลังก็เป็นฟูจิซังนะไกลๆเลย บรรยากาศยามเย็นที่คาวาคุจิโกะนะ นี่พระจันทร์เริ่มขึ้นแล้ว เราเจอร้านแล้วนะ ข้างหลังก็จะเป็นยอดฟูจิ เดี๋ยวมันมีกี่ร้านเนี่ยให้เลือกนะว่าจะกินอะไรดี เดี๋ยวเราลองมาดูร้านนี้ดูว่าเป็นยังไงสวยนะ โอ้ที่นี่เขาจะมี ตู้หยอดเหรียญเยอะนะขายน้ำผลไม้อะไรต่างๆ ก็จะวาง ไว้ข้างถนนเนี่ยนะเนี่ย บริการ self-service นะ เยอะมากเลย ดูความสะอาดของถนนหนทางนะอันนี้ขนาดต่างจังหวัดอันนี้คือสะอาดมากนะ ที่เดินมาเป็น หลายกิโลเนี่ย คือมันสะอาดตลอดเลยนะ เขาดูแล ถนนหนทางนี่เยี่ยมมากเลย น่าอยู่นะร่มรื่นไม่วุ่นวายนะ
ซื้อจากหลังไหม
แต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าเราไม่ค่อยเห็น ผู้คนที่อยู่แถวนี้นะ แล้วก็แปลกว่าเขาไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ยคือถนนก็จะโล่งๆเงียบ ไม่ค่อยมีอะไรเดินสบายๆนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเดี๋ยวจะมีมอไซค์มาแว้น หรืออาจจะมีฝาท่อเปิดแล้วร่วง ไม่มีนะไม่มี
เออ ยังไม่เห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เลยตั้งแต่มาเนี่ย
นี่เนี่ย
เห็นแต่คนขี่สกูตเตอร์อยู่ในโตเกียว
ใช่ อันนี้บรรยากาศกลางคืนของ คูวาจิโกะนะ
เดินคนเดียวก็มี
รู้สึกว่ามันแบบมันไม่ค่อยมีไฟแปลกมากเลยนะ
กี่องศากิฟ
เนี่ยเราเดินเดินมานี่มันก็มีคนเดินนะแต่ว่าไฟถนนไม่ค่อยมีแปลกมากเลยนะ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ฮะกลางคืนมาเดินเดินนะไม่ค่อยเจอผู้คนนะ เจอร้านแล้วนะ ร้านที่ต้องการนะ นี่หน้าตาจะเป็นงี้นะ นี่โอ้นี่ดิอันนี้น่ากินนะเนี่ยโอ้ โหดูน่าทานเลยเนี่ย
อ๋อ
อืม
ไอโน นี่อาหารนี่นะ
I really love
โอ้นี่อาหารที่ ตัวอย่างนะเอาให้ดูน่ากินนะโอ้เนื้อเนี่ยเป็นแท่งเลยนะก้อนนี้ สดๆเลยนะ
13แต่ว่าคิวต่อไปนะ
โอ้โหเดี๋ยวนี่ก็น่ากินน่ากินนะ เข้ามาแล้วนะ โอ้ มาถึงคิวแล้วมากดคิวจอง อ๋อนี่เราได้ตรงนี้พอดี โอเค เราได้เรียบร้อยรู้เรื่องอาหารกันนะ
หรือรวมผัก
โอ้ย
เอาผักด้วยแล้วเอากุ้งด้วย
จิ้มสั่งทางออนไลน์นะ
อันเนี้ยผักอะ
เดี๋ยวให้
ผักหนึ่งกุ้ง
เด็กๆจัดการนะเรา
เนี่ย
รอกินอย่างเดียว
เอาอันนี้เลยปะ
แต่เราสนใจแอลกอฮอล์นะมีแอลกอฮอล์ตั้งอยู่นะนี่เราสั่งมาก็ครบแล้วนะอันนี้อะไรนะ
มันเป็น อันนี้คือเทมปุระกับข้าว
เทมปุระ ข้าวแล้วอันนี้ก็
อันนี้ก็เทมปุระ
เทมปุระอันนี
มีผักมีกุ้ง้
อะไร
ไก่คารากิ
ไก่คารากิแล้วก็นี่ข้าวหน้าปลาไหลนะ
ข้าวหน้าปลาไหล
โอเคแล้วก็นี่ซัมเบียโอเคน้ำซุป ดูสภาพ เวลา 2 ทุ่มนะ ที่ คาวาฟูจิโกะนะ โหมันเงียบมากเลยนะไม่น่าเชื่อเดี๋ยวดู นี่เรากำลังจะเดินทางไปลงที่พักนะที่โรงแรมนะ คือถนนไม่ค่อยมีไฟนะ แต่ว่ามันก็ปลอดภัยอยู่เพราะว่า รถไม่ค่อยเยอะไม่มีหมามีแมวนะมันก็เลย ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะมืดมืดหน่อยนั่นเอง แต่ไร้ผู้คนนะ เนี่ยเงียบมากเลยเนี่ย 2 ทุ่มนะแต่อากาศเย็นสบายนะอากาศประมาณ23 องศานะสบายสบาย และแล้วเราก็เดินมาถึงที่พักแล้วนะ โรงแรมโอ้โหมืดตื้อนะ นี่โรงแรมที่พักของเรา โตโยโกะอินนะ